ไหม นั่นอายไลเนอร์ไหม หน้าอันนี้แหละ ก็คงให้เลือกอยู่ในโทนเดียวกันนะฮะ สี ม่วงอะนะ ก็ลิปสติกก็ควรจะให้อยู่ในอารมณ์อย่างเงี้ย พี่ไม่ค่อยได้เน้นไอ้ตัวสีลิปสติกมากนะคะแต่อยากให้มันมีความเป็น gloss มากกว่า มันก็ดูสดใสดีดูดีไหมนะดูสดใสเลยนะ เห็นไหมแต่ง ถ้าไม่พูดเนี่ยก็แต่งเสร็จนานแล้ว อันนี้ทำไปด้วยพูดไปด้วย แก้มนะฮะก็ให้ออกโทน ชมพู ปัดไปด้านหน้าแก้มเบาๆนะแล้วก็ไล่ขึ้นไป ปัดด้านหน้าแก้มเบาๆเนี้ยแล้วก็ไล่ขึ้นไป ดีไหม อย่างเงี้ยแค่เนี้ยชีวิตเนี่ย ทุกคนจะคิดมากไปไหม เวลาแต่งหน้า เวลาทุกคนมาดูพี่ คิดมากไปไหมอย่างเนี้ยพอทุกคนมาดูพี่ทำแล้วบอกว่าอ้าวไม่เห็นวุ่นวายเลย จริงๆแล้วมันไม่วุ่นวายนึกออกไหม เราคิดมากไปทุกสิ่งอย่าง เนี่ยแค่เนี้ยอ้าวดันสวยได้ซะขึ้นมาอย่างนั้น เนาะใช่ไหม แค่เนี้ยก็คือจบเนาะไม่จำเป็นต้องนั่นนี่นี่นี่นั่นคือพี่อยากจะบอกว่าอย่างพวกหนูเป็นคนลุกขึ้นแต่งหน้าคนอื่นด้วยเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหม อย่างหนึ่งเนี่ยอย่างถ้าสมมุติว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาแต่งหน้าตัวเองเนี่ย ธรรมดาเพียงแค่อย่างเงี้ย พี่ว่าเนี่ยมันน่าจะพอละ ถ้ามากกว่านี้ ไปจ้างช่างแต่ง เข้าใจไหมเพราะเราไม่มีทางที่จะทำให้มันเป็นเหมือนช่างแบบประดิษฐ์ใส่กันแบบว่าแล้วพี่ว่าอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องแค่ไปงานหรือถ่ายรูป ในชีวิตประจำวันน่ะมันดูเยอะไป อย่างช่างแต่งหน้าเหมือนกัน ทำไม จึง เวลาทำแต่งหน้าให้แล้วไม่เป็นท็อป 10 สักที เพราะว่า คิดมากไป คือพอคิดว่าแต่งหน้าแล้ว ต้องใส่ทุกอย่างหมดเลยทุกอย่างมันก็เลยกลายเป็นไม่เป็นผู้หญิงไง มันก็จะกลายเป็นนางโชว์มันดีสำหรับ ไปถ่ายแบบ หรือว่าถูกถ่ายรูปหรือไปออกโทรทัศน์หรือออกโทรทัศน์ถ้าแต่งเยอะมันก็ ชัดนะมันจะเข้มนะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะประมาณไม่เป็นไง คือเอาพองามอย่างเงี้ยไม่เป็นนั้นก็มันก็จะยากอยู่นึกออกไหมคะนี่คือการ พอประมาณเห็นไหมเราไม่ได้มีวิธีการที่จะต้องแบบว่า แรงเงานู่นทำนี่ Shading นู่นนี่นู่นนี่นั่นไม่มีเลยเห็นไหมแต่สวยได้ แล้วไม่ใช่เป็นเพราะว่าฐานของเขาเป็นคนสวยต่อให้ ฐานของเขาเนี่ยเป็นคนสวยแล้วก็จะบอกว่าอ๋อแต่งแค่นี้มันก็สวยไม่จริง ต่อให้ไม่เป็นคนสวยทำอย่างเงี้ยก็สวยได้ผู้หญิงทุกคนในโลกเนี่ยขอให้มีอะไรเกิดขึ้นมาบนสีสันบนหน้าเนี่ย สวยทุกคน นึกออกไหมจริงๆนะเวลา ทำไมอย่างพี่มนอย่างพี่เป็ดอย่างอะไรที่เป็นท็อป 10 ทั้งหลายทำไมถึงเอาอยู่ในเรื่องของแต่งหน้าเพราะเราคิดเป็น เราประมาณเป็นนึกออกไหมฮะเราจะทำเป็นแบบ Dior ก็ได้โอ้โหอันนั้นน่ะง่ายนะ อันนั้นน่ะง่าย พลาดอะไรก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะมันใส่ทุกอย่างเข้าไปเยอะเยอะอะไรอย่างนั้นง่ายอย่างละเอียดอย่างเงี้ยโคตรยาก เดี๋ยวจะลองเธอลองทำแล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง แต่งน้อยอะยากนะแต่งแบบไม่แต่งอะใช่ใช่ ยากเห็นไหมแล้วก็ลองหลับตาสิมันก็มีครบหมดทุกอย่างสิ่งมีเงาเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ นะอ่ะลืมตาเห็นไหมคะว่า ไม่จำเป็นต้องลองรองพื้นก็ได้ ถ้าคนผิวดีถ้าผิวไม่ดีก็คงยากนะจำเป็นต้องกลบอย่างดิฉันก็คงไม่ไหวละปูนชะนีละจำเป็นต้องกลบนะฮะอ่ะอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะจำได้นะไม่ยากหรอกอ่ะขอบพระคุณค่ะ ต่อไปแบบสีชมพู ชมพูนี่นะเดี๋ยวอย่าขำนะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะคุณน้อง นั่งเลย แบบสีชมพู เรามีวิธีการทำเหมือนกันนะคะ